สวัสดีค่ะทุกท่าน ที่นี่คือ บาปภายใต้แสงตะวัน ในปี สองพันสิบห้า ที่รัฐโอไฮโอ เมืองแซนดัสกี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเฮเธอร์โบเกล ซึ่งเป็นคุณแม่ยังโสดอายุ ยี่สิบแปด ปี เธอมีลูกสาววัย ห้า ขวบชื่อว่ามันสกิน สองแม่ลูกอาศัยอยู่ด้วยกัน สภาพความเป็นอยู่นั้นไม่ถือว่าร่ำรวย แต่เพื่อให้ลูกสาวได้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เฮเธอร์ทำงานหนักมาก เธอทำงานพาร์ทไทม์ในโรงงานเวิร์ลพูลใกล้บ้าน โรงงานแห่งนี้ผลิตเครื่องใช้ในครัวเรือนเช่นเครื่องซักผ้าและตู้เย็นเป็นหลัก เฮเธอร์ไม่มีทักษะพิเศษใดๆ เธอจึงเป็นเพียงแค่ลูกจ้างธรรมดาที่อยู่ประจำจุดสายการผลิต ความเป็นอยู่ของเธอก็นับว่ายังพอได้อยู่ แต่เฮเธอร์ผู้มีความทะเยอทะยาน แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเติมเต็มทุกอย่างให้กับเธอได้ เธอจึงอยากเป็นนางพยาบาล สิ่งนี้จะทำให้มีรายได้มากขึ้น ซึ่งลูกสาวก็จะมีชีวิต ดังนั้นในเวลาว่างจากงานประจำ เฮเธอร์ก็จะอยู่ที่โรงเรียนแพทย์ เพื่อเรียนวิชาการพยาบาล และเรียนจบครบทุกหลักสูตรแล้ว เหลือเพียงแค่สอบให้ผ่านเท่านั้น เธอก็จะได้เป็นนางพยาบาลแล้ว น่าเสียดายที่เธอสอบไม่ผ่าน เฮเธอร์สอบตกเพียงวิชาเดียว งานไม่ราบรื่นก็ช่างเถอะ แต่ชีวิตรักของเฮเธอร์ก็ยุ่งเหยิงเช่นกัน เธอและแฟนสาวของเธอ คาเมล่า ได้รู้จักกันในที่ทำงาน ทั้งสองคบหาดูใจกันเป็นเวลาเกือบปี สุดท้ายเป็นเพราะทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องเล็กน้อย เมื่อไม่นานมานี้ทำให้เฮเธอร์ที่ต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้านในเวลาเดียวกัน จนสภาพจิตใจเธอย่ำแย่มาก วันที่ แปด เมษายน ปี สองพันสิบห้า เฮเธอร์ไปทำงานตามปกติ เวลาทำงานของเฮเธอร์คือ สี่ทุ่ม ถึง หกโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น เวลาก่อน สี่ทุ่มของวันที่ แปด เมษายน กล้องวงจรปิดได้จับภาพของเฮเธอร์ที่เข้าไปโรงงาน ในระหว่างที่ทำงานได้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เฮเธอร์ยังคงทำงานด้วยความชำนาญเหมือนเดิม เพื่อนร่วมงานที่อยู่ข้างๆ ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติเช่นกัน ในชั่วพริบตาเดียว ก็ผ่านมาถึงเวลา หกโมงเช้าของวันที่ เก้า เมษายน ได้เวลาที่เฮเธอร์จะเลิกงานแล้ว แม้ว่าท้องฟ้าจะยังไม่สว่าง แต่จากบันทึกของกล้องวงจรปิดทางเข้าโรงงานสามารถเห็นได้ชัดเจนว่า ในเวลา หกนาฬิกาสิบเจ็ดนาที เฮเธอร์ได้เดินออกมาจากประตูโรงงานเพียงลำพัง หลังจากตรงไปที่ยังลานจอดรถแล้ว เธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จนถึงเวลาบ่ายโมง ลูกสาวของเฮเธอร์ไม่เห็นแม่มารับตัวเองที่โรงเรียน ซึ่งก่อนหน้านี้เฮเธอร์ไม่เคยไม่มารับลูกสาวกลับจากโรงเรียน แต่วันนี้เธอได้หายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในเวลานี้ทุกคนคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ คุณครูที่โรงเรียนก็ติดต่อเฮเธอร์ไม่ได้ จึงได้รีบโทรแจ้งตำรวจทันที ตำรวจได้ติดต่อครอบครัวของเฮเธอร์ ครอบครัวของเธอบอกกับตำรวจว่าเฮเธอร์ไม่มีทางละทิ้งลูกสาวได้แน่นอน และไม่เคยขัดแย้งกับใคร ต้องมีคนลักพาตัวเธอไปแน่นอน ตำรวจได้ส่งกำลังออกไปตรวจสอบทันทีเพื่อค้นหาเฮเธอร์ เมื่อพูดถึงการออกปฏิบัติการนี้ถือเป็นการทำงานที่รวดเร็วมากที่ยังสามารถค้นพบได้ภายในวันเดียว วันที่ สิบ เมษายน ในลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งห่างจากโรงงานเวลพูลเพียงไม่กี่ไมล์ ก็ได้พบรถยนต์ของเฮเธอร์ ตรวจสอบสภาพภายนอกของรถแล้วไม่พบอะไร แต่ที่ท้ายรถกลับต้องพบกับภาพที่ทำให้ตำรวจที่อยู่ในจุดเกิดเหตุต้องตกใจ เฮเธอร์ขดตัวอยู่ในท้ายรถและหยุดหายใจแล้ว และผมสีบลอนด์บนศีรษะก็หายไปเช่นกัน ตำรวจได้ทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด และได้พบบางอย่างว่าเฮเธอร์จากไปด้วยบาดแผลที่เกิดจากอาวุธ แต่ตำรวจไม่พบร่องรอยของอาวุธภายในรถยนต์ ร่องรอยคราบสีแดงก็พบน้อยมาก ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงให้ข้อสรุปว่าบนรถไม่ใช่จุดแรกที่เกิดเหตุ มีคนทำร้ายเฮเธอร์จากสถานที่อื่น แล้วยัดเธอเข้าไปไว้ในท้ายรถ แขนของเฮเธอร์มีบาดแผลมากมาย ดูจากสภาพแล้วเหมือนได้ต่อสู้กับคนร้าย เล็บมือทั้งสิบนิ้วของเฮเธอร์ก็ถูกตัดออกไป เส้นผมก็ถูกตัดออกไปหมด ซึ่งสิ่งนี้มันผิดปกติอย่างชัดเจน ตำรวจสันนิษฐานว่าในขณะที่เฮเธอร์ต่อสู้กับคนร้ายนั้น ได้ใช้เล็บข่วนคนร้าย เนื้อเยื่อจากร่างกายของคนร้ายได้ฝังอยู่ในเล็บ และการต่อสู้ในเวลาต่อมา เฮเธอร์ได้ดึงเส้นผมของคนร้าย เส้นผมที่หล่นร่วงลงมา ผสมไปกับเส้นผมของเฮเธอร์ เป็นไปไม่ได้ที่คนร้ายจะหาเส้นผมได้ทีละเส้น ดังนั้นจึงทำการโกนผมของเฮเธอร์ และตัดเล็บออกจนหมดเสื้อที่เฮเธอร์สวมอยู่ เป็นเสื้อยืดมิกกี้เมาส์สีแดงขนาดใหญ่ เสื้อยืดตัวนี้มีขนาดใหญ่มาก เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เสื้อของเฮเธอร์ และไม่มีรูเล็กๆของอาวุธด้วย ซึ่งหลังจากคนร้ายทำความสะอาดร่างกายของเฮเธอร์แล้ว ได้สวมเสื้อตัวนี้ให้เธอในตอนท้าย จากเบาะแสเหล่านี้สามารถบอกได้ว่า ผู้ก่อเหตุเป็นคนที่ระมัดระวังตัวมาก เขาจงใจทำลายเบาะแสทั้งหมดที่ชี้ตัวไปยังคนร้าย สิ่งนี้ทำให้การคลี่คลายคดีเป็นไปด้วยความยากลำบากมากผู้คนในเมืองเล็กๆแห่งนี้ หลังจากที่รู้ข่าวอันน่าสลดใจที่เฮเธอร์ถูกทำร้าย ก็รู้สึกเห็นใจเธอที่ต้องประสบกับเคราะห์ร้าย ชาวเมืองเกิดความโมโหตั้งออกมาเดินขบวนไปตามท้องถนน โดยหวังว่าตำรวจจะจับกุมตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงจังกับคดีนี้อยู่แล้ว บวกกับแรงกดดันจากมวลชน ทำให้ชอนโอคอนเนล ผู้รับผิดชอบคดีนี้รีบทำการสืบสวนทันทีคาเมล่า ในฐานะคนรักของเฮเธอร์ กลายเป็นคนแรกที่ถูกตำรวจสงสัยโดยปริยาย และก่อนที่จะเกิดเหตุขึ้นกับเฮเธอร์ คาเมล่าเคยทะเลาะกับเธอหนึ่งครั้ง นี่อาจเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุก็ได้ แต่หลังจากการสอบสวนในเชิงลึกพบว่า หลังจากเฮเธอร์หายตัวไป คาเมล่าเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอมาก ต่อมาหลังจากที่รู้ว่าเฮเธอร์ถูกทำร้าย ก็ยิ่งเสียใจหนักเข้าไปอีก เพื่อนร่วมงานในโรงงานเป็นพยานได้ และภาพลักษณ์ของคาเมล่าที่มีต่อทุกคน คือเป็นผู้หญิงที่มีนิสัยดีอยู่เสมอ ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าเธอจะเป็นคนร้ายที่ทำเรื่องโหดร้ายเช่นนี้ ถึงแม้ว่าจะตัดสินตามมุมมองของฝ่ายตำรวจ แต่จริงๆแล้วไม่มีหลักฐานสำคัญอะไรเลย ตำรวจจึงได้ลบข้อสงสัยที่มีต่อคาเมล่าออกไป ผู้ต้องสงสัยคนที่สองคือ ไคโอนาบอ ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงลูกคนเดียวเช่นกัน เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่พบร่างของเฮเธอร์นั้น สิ่งที่บังเอิญก็คือ ในวันที่เฮเธอร์หายตัวไป ไคโอนาได้โพสต์ในบัญชีโซเชียลของเธอถึงข้อความที่น่าสะเทือนขวัญว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ เพราะการทำร้ายผู้อื่นจะต้องรับโทษติดคุก แปดถึงสิบ ปี จากความหมายตามตัวอักษรแล้ว ดูผิวเผิน เหมือนจะเป็นคำสารภาพอย่างหนึ่ง และตามคำบอกเล่าของเพื่อนบ้านใกล้เคียง ดูเหมือนว่าไคโอนาจะมีเสื้อยืดมิกกี้เมาส์สีแดงด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้อดไม่ได้ที่จะสงสัยเธอ แต่ที่บ้านของเธอกลับไม่พบอาวุธใดๆ ต้องกล่าวถึงความบังเอิญอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ในคืนที่เฮเธอร์หายตัวไป ภายในอพาร์ตเมนต์ของไคโอนายังมีคนหนึ่งที่ชื่อโอมาแทชเชอร์ เขาเคยถูกจับกุมหลายครั้งด้วยข้อหาลักทรัพย์และจำหน่ายอาวุธ เจ้าหน้าที่ชอนคิดในใจว่าถ้าหากเขาทั้งสองคนสมคบคิดแผนร้าย ถ้าอย่างนั้นทุกอย่างก็จะสมเหตุสมผล หลังจากการสอบสวนพบว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโอมาคนนี้ได้ขโมยอาวุธลำกล้องขนาดเล็ก และเฮเธอร์ก็ได้ถูกทำร้ายโดยอาวุธลำกล้องขนาดเล็ก แต่จากการสอบสวนในขั้นต่อมาตำรวจตามหาอย่างไรก็ไม่พบเครื่องมือในการก่อเหตุเลย ถ้าหากโอมาเป็นคนลงมือจริงๆ หลังจากก่อเหตุก็จะกำจัดอาวุธทิ้งแน่นอน ดังนั้นชอนจะปรับทิศทางสืบสวน โดยเน้นไปที่การตามหาอาวุธที่หายไปเป็นหลัก จากการสอบถามในเชิงรุกก็ได้พบผู้ต้องสงสัยรายที่สี่ นั่นก็คือเครีเจฟฟรีย์ เขาและโอมาผู้ต้องสงสัยรายที่สามนั้นเป็นเพื่อนกัน เขามีประวัติการกระทำผิดกฎหมายมากมาย เคยมีผู้เห็นเครีนำถุงดำถุงหนึ่งโยนลงในแม่น้ำที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ตำรวจคาดว่าถุงดำใบนี้เป็นอาวุธในการก่อเหตุที่พวกเขากำลังตามหา แต่ตำรวจส่งนักดำน้ำจำนวนมากไปค้นก็ไม่พบสิ่งใดในแม่น้ำเลย ถึงแม้ว่าจะตามหาอาวุธไม่พบ ชอนก็ยังคงเชื่อว่าการที่เฮเธอร์ถูกทำร้ายนั้นเป็นการสมคบคิดของคีโอนาโอมาและเครีทั้งสามคนนี้ ตำรวจได้พบหลักฐานใหม่บนร่างของเฮเธอร์ จากการสำรวจอย่างละเอียดพบว่าในเล็บมือมีเนื้อเยื่อร่างกายของคนร้ายอยู่เล็กน้อย และนำมาตรวจ ดี เอ็น เอ ได้สำเร็จ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัยทั้งสามราย และ ดี เอ็น เอ ที่พบในจุดเกิดเหตุมาจับคู่กัน แต่ก็ไม่สามารถจับคู่ ดี เอ็น เอ ได้สำเร็จ ซึ่งเหตุผลเหล่านี้เพียงพอที่จะยืนยันว่าพวกเขาไม่ใช่คนก่อเหตุ แต่ชอนพุ่งเป้าไปที่ไคโอนา เพราะตลอดเวลาที่ได้สอบสวนเธอนั้น คิดว่าเธอเป็นคนร้ายแน่นอน ต่อมาไคโอนา ได้ไปพบสื่อสำนักหนึ่งในท้องถิ่น สื่อสำนักนี้รายงานเรื่องชอนมาหลายปีแล้วว่าเขาทุจริต ทันทีที่สื่อรายงานเรื่องชอนออกไป เขาก็ถูกสอบสวนทันที ในตอนท้าย ชอนจึงไม่ได้รับอนุญาตให้สอบสวนคดีนี้อีกต่อไป หลังจากที่ชอนถูกถอดออกจากตำแหน่ง ผู้บัญชาการก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจคนใหม่มาทันที เขาคือคริสฮิลตัน เจ้าหน้าที่คริสหลังจากเข้ามารับผิดชอบคดีเฮเธอร์แล้ว ก็เตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มสอบสวนใหม่ แต่ในเวลานี้คดีที่เฮเธอร์ถูกทำร้ายนั้นผ่านมาสองปีแล้ว กระบวนการการสอบสวนในครั้งก่อน เขาเองก็ไม่แน่ใจ จึงทำได้เพียงจัดระเบียบข้อมูลของคดีใหม่ทั้งหมด ในกระบวนการนี้ เขาได้พบสิ่งที่น่าตกใจอยู่อย่างหนึ่ง กระบวนการสืบสวนมากมายในครั้งก่อน ล้วนไม่มีจดบันทึกไว้เลย ข้อมูลทั้งหมดจึงไม่สามารถใช้งานได้ คริสไม่มีหนทางอื่น จึงทำได้เพียงสอบสวนใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้น และไม่มีอ้างอิงรายงานการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ชอนอีกต่อไป สองปีต่อมา บุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีเฮเธอร์ทุกคนได้ถูกสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง ผู้ต้องสงสัยรายแรก แน่นอนว่าจะต้องเป็นคาเมล่าแฟนสาวของเฮเธอร์ ผลการสอบสวนครั้งนี้ก็ได้รับการยืนยันอีกครั้งว่าคาเมล่าเป็นผู้บริสุทธิ์ จากการสอบสวนทั้งสองครั้งได้ข้อสรุปว่าเธอไม่ใช่ผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องสงสัยรายต่อไปคือสามคนที่อดีตเจ้าหน้าที่ชอนได้ตั้งข้อสงสัยต่อไคโอนาโอมาและเครี แต่ผลการสอบสวนของคริสและผลการสอบสวนของชอนนั้นกลับมีข้อสรุปที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง เขาคิดว่าพวกเขาทั้งสามคนไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เลย เป็นเพียงแค่ความบังเอิญที่พวกเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่พบร่างของเฮเธอร์ และหลักฐานจาก ดี เอ็น เอ ที่พบบนร่างของเฮเธอร์ก็สามารถยืนยันเรื่องนี้ได้อย่างสมเหตุสมผล คริสตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางการสอบสวนโดยมุ่งเน้นไปที่พฤติกรรมบางอย่างในการใช้งานอินเทอร์เน็ต คริสเชื่อว่าหลังจากคนร้ายก่อเหตุแล้วจะต้องทิ้งหลักฐานบางอย่างไว้แน่นอน จากการสืบสวนบัญชีโซเชียลมีเดียและอีเมลของเฮเธอร์ ในที่สุดก็ได้พบข้อมูลที่สำคัญ เนื่องจาก Google Mail จะมีการบันทึกข้อมูลตำแหน่ง จี พี เอส ของโทรศัพท์ ตำรวจได้พบข้อมูลตำแหน่งจาก จี พี เอส ในวันที่เฮเธอร์ได้หายตัวไปนั้น แสดงให้เห็นว่าวันนั้นเฮเธอร์เลิกงานในเวลา หกนาฬิกาสิบเจ็ดนาที สิบสาม นาทีต่อมา พิกัดโทรศัพท์ของเธอก็ได้ปรากฏที่แคมป์รถพ่วงซึ่งอยู่ห่างออกไปจากโรงงานเพียงไม่กี่ไมล์ เจ้าของแคมป์รถพ่วงที่ชื่อว่าแดเนียล ไมเยอร์ส เขาบังเอิญเป็นเพื่อนร่วมงานของเฮเธอร์ และยังทำงานในสายการผลิตเดียวกัน วันที่เฮเธอร์หายตัวไป เขากับเฮเธอร์ออกจากโรงงานเกือบพร้อมกัน ตำรวจจึงได้ตามตัวแดเนียลคนนี้ แดเนียลกล่าวว่าตนไม่คุ้นเคยกับเฮเธอร์เลย และไม่เคยติดต่ออะไรกันด้วย หลังจากที่เฮเธอร์จากไป แดเนียลได้ไปงานที่พิธีและยังลงลายเซ็นไว้อีกด้วย นอกจากนี้ในกิจกรรมบริจาคเงินสำหรับเฮเธอร์บนเว็บไซต์นั้น แดเนียลยังได้บริจาคเงินจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามพัน เก้าร้อยสิบสามจุดเจ็ดห้า บาทอีกด้วย แต่เมื่อตำรวจต้องการให้เขาตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เขากลับไม่ยินยอม เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหาเขาเป็นครั้งที่สอง ก็ได้บอกแก่แดเนียลโดยทันทีว่า หากคุณปฏิเสธที่จะให้ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ถ้าอย่างนั้นคุณก็จะเป็นผู้ต้องสงสัยรายใหญ่ที่สุดที่ทำร้ายเฮเธอร์ ในที่สุดแดเนียลก็ให้ความยินยอม หลังจากเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ของแดเนียลแล้ว และ ดี เอ็น เอ ที่พบบนร่างของเฮเธอร์แล้ว ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ทั้งสองนั้นเข้าคู่กันอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยหลักฐานสำคัญดังกล่าว ตำรวจจึงได้จับกุมแดเนียลทันที ต่อมาเมื่อตำรวจค้นบ้านของแดเนียล ก็ได้พบเบาะแสเพิ่มเติมภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ หลังจากที่เฮเธอร์หายตัวไป แดเนียลได้ทำการเปลี่ยนพื้นไม้ในบ้านและที่นอนบนเตียง ตำรวจคาดว่าบ้านของแดเนียลน่าจะเป็นจุดแรกที่ได้เป็นจุดเกิดเหตุ เนื่องจากบนพื้นและที่นอนได้ทิ้งร่องรอยสีแดงและรูเล็กๆไว้จำนวนมาก และเพื่อทำลายหลักฐาน แดเนียลจึงได้ซื้อพื้นไม้และที่นอนมาเปลี่ยนใหม่ สามเดือนหลังจากเฮเธอร์ถูกทำร้าย แดเนียลได้ไปหาหมอฟันเพื่ออุดฟัน เนื่องจากฟันซี่หนึ่งของเขาหัก ตำรวจสันนิษฐานว่านี่อาจเป็นตอนที่ต่อสู้กับเฮเธอร์ แล้วถูกตีจนหักโดยไม่ทันระวัง นอกจากนี้ที่บ้านของแดเนียลยังมีตู้เซฟลับอีกด้วย ภายในเซฟเต็มไปด้วยเสื้อผ้าผู้หญิงจำนวนมาก รวมทั้งยังมีภาพถ่ายและเทปวิดีโอของเขาและผู้หญิงอีกหลายคน ดูเหมือนว่าแดเนียลจะเคยชินกับการทำความผิดเช่นนี้ ในความเป็นจริง หลังจากที่แดเนียลถูกจับแล้ว มีผู้หญิงในเมืองนี้อย่างน้อยสิบคนได้ออกมาพูดว่าแดเนียลเคยล่วงละเมิดและทำร้ายพวกเธอในอดีต เหยื่อเหล่านี้ล้วนเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเก็บตัว และประพฤติตัวดี ตำรวจคาดการณ์ว่าแดเนียลได้นัดกับเฮเธอร์ให้ไปพบกับที่แคมป์รถพ่วงของเขา แดเนียลคาดไม่ถึงว่าขณะที่กำลังจะล่วงละเมิดเฮเธอร์ เฮเธอร์ก็ได้ขัดขืนอย่างรุนแรง เฮเธอร์ข่วนเขาจนเกิดบาดแผล ในระหว่างการต่อสู้ สิ่งนี้ทำให้แดเนียลเกิดบันดาลโทสะจึงทำร้ายเฮเธอร์ หลังจากนั้นก็ได้ทำความสะอาดร่างกายของเฮเธอร์ด้วยความระมัดระวัง เพื่อทำลายหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ตำรวจกล่าวว่าแดเนียลมีสภาพจิตใจที่ปกติขนาดนี้ เป็นไปได้ว่านี่ไม่ใช่การก่อเหตุครั้งแรก จึงได้ทำการตรวจสอบประวัติของเขา พบว่ามีคดีที่เกิดขึ้นมาหกปีที่แล้ว ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับเขาวันที่หนึ่งมีนาคม ปี สองพันเก้า อดีตแฟนสาวของแดเนียลถูกพบว่าขาดใจอยู่ที่บ้าน และมีอาวุธยาวชิ้นหนึ่งที่วางอยู่ข้างเธอ ในตอนนั้นตำรวจคิดว่าเธอตั้งใจจบชีวิตด้วยตัวของเธอเอง แต่ตลอดหลายปีมานี้ พี่สาวของเธอไม่เคยเชื่อว่าน้องสาวจะจบชีวิตด้วยตนเอง ตอนนี้แดเนียลถูกจับกุมได้แล้ว เมื่อมาคิดถึงเรื่องนี้แล้ว ในปีนั้นคดีนี้น่าจะเป็นฝีมือของแดเนียลด้วยเช่นกัน แต่เนื่องจากเหตุการณ์ได้ผ่านไปหลายปีแล้ว และไม่มีหลักฐาน จึงไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ คดีนี้นอกจากแดเนียลแล้ว ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายที่ถูกจับกุมด้วยเช่นกัน คนแรกคือเจ้าหน้าที่ชอน เขาได้ละเมิดกฎในระหว่างการสอบสวนคือการซ่อนข้อมูล ดี เอ็น เอ และพยายามดำเนินคดีผู้บริสุทธิ์ทั้งสามคน สุดท้ายเขาจึงถูกตัดสินจำคุกสองปี ในความจริงแล้วไม่กี่วันหลังจากเฮเธอร์ถูกทำร้าย ได้มีคนส่งอีเมลฉบับหนึ่งถึงชอน เนื้อหาของอีเมลนี้มีใจความว่าฉันรู้ว่ามีใครบางคนที่ทำงานในโรงงานเวิร์ลพูลและมีความเป็นไปได้สูงมากที่เขาจะเป็นคนร้ายที่ทำร้ายเฮเธอร์ นี่คือเบาะแสที่สำคัญอย่างหนึ่ง หากในตอนนั้นเขาได้สอบสวนไปตามแนวทางนี้ ก็เป็นไปได้ว่าจะสามารถคลี่คลายคดีได้ตั้งแต่ในครั้งแรก แต่ชอนเลือกที่จะเพิกเฉยเพียงเพราะความประมาทของเขาทำให้นักโทษลอยนวลไปอีกสองปี หลังจากเกิดเรื่อง ชอนได้กล่าวเพียงประโยคเดียวว่าเขาจำอีเมลนั้นไม่ได้ ซึ่งบ่งบอกถึงการละเลยต่อหน้าที่ของเขา ส่วนตำรวจอีกนายหนึ่งคือ อดีตผู้บัญชาการโอวีเมล เนื่องจากเขาได้ขโมยทรัพย์สินของสำนักงาน และหลอกเอาของที่ไม่ดีเป็นต้น สุดท้ายจึงถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาสี่ปี เพื่อหลีกเลี่ยงการลงโทษขั้นสูงสุด แดเนียลเลือกที่จะยอมสารภาพผิด สุดท้ายจึงถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่รอลงอาญา คาเมล่า แฟนสาวของเฮเธอร์ ได้พูดกับแดเนียลในชั้นศาลว่า เธออยากจะบอกให้เขารู้ว่าชีวิตของแม่คนหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่ง และคนรักคนหนึ่งที่แดเนียลได้พรากไปนั้น คือบาปที่ไม่มีวันจะให้อภัยได้ โอเคค่ะ ข้างบนก็คือเรื่องราวของวันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอของฉัน อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ